สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน สำหรับวันนี้เป็นพิธีการจับรางวัลรายชื่อผู้โชคดี จากการจัดรายการ Mission Zero Sale ที่ themall ทุกสาขา ดิ เอ็มโพเรียม และ paragon ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึง สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ขอมอบความพิเศษให้ลูกค้าเมื่อช็อปครบทุก หนึ่งพัน บาทลุ้นรางวัลได้แก่ โทรศัพท์มือถือ BlackBerry คิว เท็น รางวัลละ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จำนวน สิบ รางวัล รวมมูลค่า สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และโทรศัพท์มือถือ BlackBerry แซด เท็น รางวัลละ สองหมื่นเก้าร้อย บาท จำนวน ยี่สิบ รางวัล รวมมูลค่า สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ และในวันนี้ค่ะเราก็จะได้ทราบกันแล้วค่ะว่าใครเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลสุดแสนพิเศษในครั้งนี้ค่ะ และก่อนอื่นเลยดิฉันขอแนะนำผู้บริหารที่ให้เกียรติมาร่วมจับรางวัล คุณพรพัฒน์เขียวกุล ผู้จัดการฝ่าย Corporate Special Promotion บริษัท The Mall Group จำกัดค่ะ และผู้ร่วมเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ได้แก่คุณศิวกรเสนสอนผู้สื่อข่าวจากหนังสือพิมพ์ เอ เอส ที วี ผู้จัดการค่ะ สำหรับตอนนี้ค่ะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ขอเริ่มพิธีการจับรายชื่อผู้โชคดีจากรายการ Mission Zero Sale ค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณพรพักเขียวกุล ผู้จัดการฝ่าย Corporate Special Promotion บริษัท The Mall Group จำกัด ให้เกียรติจับรางวัลโทรศัพท์มือถือ BlackBerry คิว เท็น รางวัลละ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จำนวน สิบ รางวัลค่ะ จับรางวัลโทรศัพท์มือถือ BlackBerry แซด เท็น รางวัลละ สองหมื่นเก้าร้อย บาท จำนวน ยี่สิบ รางวัลค่ะ ค่ะและสำหรับผู้โชคดีนะคะที่ได้รับรางวัลโทรศัพท์มือถือ BlackBerry คิว เท็น นะคะ